เอาจริงๆนะทุกคนบอกตรงๆเลยว่าหลังจากจบเกมนะครับ แมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เสียดายสามแต้ม นะครับหลังจากที่แมนยูสามารถกลับมาตีเสมอได้ในครึ่งหลังนะครับจากการยิงของบรูโน่ แฟร์นันเดส แล้วก็มาเป็นคอบบี้ไมนูที่สามารถจะยิงแซงสุดสวยลูกนี้เป็น สองหนึ่ง ได้เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยเป็นรองเยอะมากนะครับแมนยูไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลที่สร้างโอกาสในการทำประตูได้มากมายนะครับแต่ก็ทำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นพอมาครึ่งหลังนะครับหลังที่ตีเสมอได้หลังจากที่นำโมเมนตัมก็เปลี่ยนมาเป็นของแมนยูนะครับจากตอนแรกที่เราหวังแค่เสมอ นะครับณตอนนั้นเนี่ย ถึงกับหวังชนะเลยสามแต้มเพราะยิงนาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับมันก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับที่จะยื้อไว้ให้แมนยูชนะได้สามแต้มแต่สุดท้ายครับแมนยูก็เป็นแมนยูเหมือนเดิมครับจริงๆเนี่ยมันทำได้ดีแล้วครึ่งหลังโมเมนตัมมันมาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็ด้วยความที่อาจจะด้วยความที่ไม่นิ่งด้วยหรือเปล่าแล้วก็อาจจะด้วยการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เสียจุดโทษครับเหมือนเกมที่เจอเชลซีเลยเป็นอารอนบันวิซาก้าครับที่สไลด์ลูกนั้นเข้าไปนะฮะถึงแม้ว่าผมก็มองว่ามันอ่ะไม่น่าจะเป็นจุดโทษนะครับมันดู soft มากนะครับลูกนี้เนี่ยมันมันเหมือนกับแทบจะไม่โดนด้วยซ้ำเป็นเอเลียตที่ลากขามานะฮะ แต่สุดท้ายไม่มีการเช็ค วี อาร์ ใดๆ วี อาร์ ไม่มีการแย้งใดๆมาซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ครับก็เป็นโมซาลาห์ที่ยิงเข้าไปตีเสมอเป็น สองสอง เสียดายครับบอกตรงว่าจบเกมที่ สองสอง คือตอนแรกไม่หวังแต่พอนำแล้วหวังเลยอยากได้เลยมันเป็นไปได้ด้วยนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความที่ไม่ละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความผิดพลาดผู้ตัดสินด้วยอันนี้สิ่งมุมที่ผมมองนะ ก็ทำให้เกมนี้ก็เสมอกันไป สองสอง สมานฉันท์สุดท้ายเนี่ยเจนคล็อปในปีนี้นะครับก็ยังไม่ชนะแมนยูเลยนะครับสามเกมในฤดูกาลนี้นะครับเล่นในบ้าน ลิเวอร์พูลก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอฟ เอ คัพแมนยูชนะ สี่สาม นะครับแล้วก็มาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นแมนยูที่ก็ยันเสมอลิเวอร์พูลได้ สองสอง นะครับก็ถือว่าแมนยูก็ทำได้ดีในปีนี้นะครับเยนคล็อปเนี่ยชนะเทนฮากได้นัดเดียวก็คือนัดที่ชนะ เจ็ดศูนย์ เท่านั้นนะครับก็อยากจะบอกว่าแมนยูเองเนี่ยถ้าจะเล่นให้ดีนะครับเล่นได้นะฮะถ้าจะเอาชนะคู่ต่อสู้หรือเอาใจลงมาสู้แล้วสร้างความกดดันให้คู่ต่อสู้ได้หรือพลิกสถานการณ์จากที่มันไม่ดีมาให้ดีขึ้นได้เนี่ย ก็ทำได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะเกมต่อๆไปที่เหลือนะครับมันลุ้นยากแล้วก็จริงนะครับในพื้นที่อันดับที่ห้านะครับเพราะตอนนี้ห่างกับสเปอร์อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็ไม่ยังไม่ชนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังยื้อให้อยู่อันดับหกให้ได้นะครับอย่าให้เจ็ด แปด เก้าขึ้นมาแซงนะครับตอนนี้รู้สึกว่าแต้มมันไม่ห่างมากแล้วนะครับนั่นแหละเกมที่เหลือก็ขอเอาให้เอาใจลงมาเล่นแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับการให้เสียงกันการสื่อสารกันหรือการ control ซึ่งกันและกันในสนามเนี่ยให้มันมีมากกว่านี้หน่อยผมรู้สึกว่าบางทีเนี่ยแมนยูเหมือนไม่มีใครสามารถ control กันได้เลยไม่มีใครบอกไม่มีใครคอยคอย control ให้เกมมันอยู่ในการควบคุมของแมนยูได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องอย่าให้เกิดขึ้น นะครับ และเกมนี้นะครับ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็น Man of the Match ของ แมนยู นะครับ ผมบอกเลยว่าผมขอยกให้ตำแหน่งนี้ก็คือ องเดร โอนาน่าครับผม เพราะว่าเซฟตั้งแต่ครึ่งแรกมานะ ครึ่งหลังเองก็มีเซฟเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคนที่ณตอนนี้เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับ ลูกเท้าไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ การเปิดบอลอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้ว ไม่มีการตื่นตระหนกในการโดน pressing โดนไล่อะไรเงี้ย แต่ว่าลูกเซฟก็ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอนาน่าเอา Man of the Match ของแมนยูไปในเกมนี้นะครับผมก็นั่นแหละฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Man of the Match นะฮะ ใครคิดเห็นยังไงกับเกมนี้แดงเดือดครั้งนี้นะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าไปแล้วฮะ บ๊ายบาย